The defuser is no longer in your possession.
Nice.
Op 4 last operator standing.
หนึ่ง ตัวเจเกอร์ นี่ไงได้ยินเสียงอยู่ตัวนึง เนี่ย
Bomb has been located.
โอเค
มีในซ้ายทั้งสองเลย
ในไซส์หมดเลยใช่ปะ
ใช่
โอเค นี่ไงกูกะแล้ว
แต่มันก็มีกล้องนะ
First floor, first floor, behind you!
Remaining.
Nice.
เรียบร้อยเหลือวาเดนนั่งอยู่ไซด์บี
Turn the bomb. Nice, sir.
I got it bro I got it.
Friendly mission successful.
Sophia, what the fuck are you doing, you fucking trash?
เห็นเล่นกันอยู่ก็ มี ว่า จะหาคนเล่นแต่ว่าเพื่อนไม่ว่างสักคนก็เลยลองเปิด TikTok ดู
Behind you!
Op 4 last operator standing. Defuser is online and active.
1 HP, nice 1 HP.
โอ้ ย
What the fuck?
ห้องเอกสาร นิ่งๆไว้ห้ามขยับเลยอ่ะถ้าไม่งั้นได้ยินเสียงเชือก เดี๋ยวดูกล้องให้ โอเคมันเล่นหน้าต่างนะ ชนะแล้วเอ้า
Op 4 eliminated. Friendly mission successful.
3-0เฉย
Drop the defuser.
เควิจิวอยู่กับฝั่งผม
ไปไหน
ขึ้นไปเลยก็ได้วิ่งเข้า site ไป plant เลยก็ได้
The defuser has been recovered.
วิจิวอยู่ไกลมาก
โอ้
Defuser is active, protected at all costs.
มาแล้วเชียว มาโคนี่หว่า
ลองลงบันไดเมน
บันไดเหลืองบันไดเหลืองบันไดเหลือง ดูบันไดเหลืองไว้
ไม่ใช่อ่ะ
อยู่ล็อกเกอร์ล็อกเกอร์
เก็บ วิจิวมัน
ตายตายแล้วเหลือตัวเดียวเหลือด็อกตัว
เออตายแล้วตายแล้วตายแล้ว
อะไรโอเคเหลือแต่พี่ตัว
เหลือด็อกเคบีตัวเดียว
ดอกเคบีดอกเคบีดอกเคบี
ไม่ตายหน้าจอนะประตูหน้าจอฮะประตูหน้าจอ เยี่ยม
ตายอยู่ดี
ตายพี่ตายตายแล้วมันตายแล้ว
ไม่ตายยิงจอๆอย่างนี้มึงเสือกไม่อยากตาย
EDD
ความหมดเลย อยู่หน้าประตูสองคน โอ้มันรู้ระเบิด อควาสองคน ไปเดินไปดันอควาสองคนเลยก็ได้ฮะ ผมว่าคุ้มดิ เผาอย่าไปหวังอะไรกับเผาเถอะฮะ
<laughs> สวย
นี่ไง
สวยจ้าสวยจ้า
มันเอาปืนกลมามันยังไงก็ยิงไม่ขึ้นอ่ะ
ตัวเดียว
นอแมทนอแมทอยู่หน้าอควา
โอ้ยติดอะไรวะเนี่ย
ประตูขวานะครับ ฟิวก็ดอกประตูขวา
โอ้ปิงโอ้โหเหรียญคัดทองนี่คือฟุกได้ใช่ไหม
อืม
ดูมันทำดิมึงจะสแกนอะไรต่อมึงยิงดิมึงก็ขึ้นไปช่วยเพื่อนดี
เฮ้ย
มึงจะปิงทำไมมึงก็ขึ้นไปช่วยเพื่อน มึงไม่มีเนลเซลแล้วไอ้บ้าเอ้ย โอ้โหแล้วมันปิงเล่นอ่ะ ขึ้นไปช่วยเพื่อนก็จบแล้ว
ยิงโดนตรงนี้ครับโดน
มันมีแอร์แจ๊บดักหน้าข้างเชี่ยวขวา
เหมือนจะไปทางอื่นแล้วนะเอามาฮุก้าแล้วฮุก้า
เอาโอเคเยี่ยม
สวย
โอ้ยเผาไอเวน
ขออนุญาตแอคหนึ่งที
ถ้า
เออเฮ้ยเหม่อแป๊บนึง เมื่อกี้ผมเหม่อเมื่อกี้ผมเหม่อพี่
ไม่เป็นไร ชิวชิว
จอดได้หนึ่ง เหม่อไป
เหมือนจะมาหน้าเจาะปะ
โหนบอก โหนผมบอกผมครับ
หน้าพี่แชมป์อะ
โล
รูเชื่อมนะห้องเออะโลมันมีรูเชื่อมตรงนี้อยู่อ่ะมันเชื่อมมันเจาะมาเล่นแล้ว
เอ้ย
เนี่ยพี่ดูตรงนี้ได้อยู่
เอ้ย ขอกล้องหน่อย ในไซส์สามตัว
บนไม่จอดนะพี่ จอด
ไม่มีว่ะ
เดี๋ยวเล็งประตูหลังให้
cover ประตูหลังหน่อยจ้า
เล็งอยู่จ้า
เดี๋ยวจอดหลัง
มอซี่ล่วงครับหนึ่ง
ใส่จ้า แผ่นได้เลยปะ
ซีโร่นะระวังพื้น
โอ้ย
มาแล้ว โล่อัดละ
เฮ้ยบิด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 โอ้ยกูโดนข้างหลังอีกกูโดนแก๊สอีกโอ้ยตาย กาลีตายครับ
สวยสวย
Down to one friendly.
Mute below.
อือหื อ
All friendlies have been eliminated.
Open, open.
วันคนตั้งชั้นตั้งหนึ่งตัวนะ
Seconds left. 10 seconds to go. 5 seconds left.
Loading new map. Barrier is activated.
Friendlies victorious. Hostiles eliminated.
Op 4 last stop standing.
ว้ายเดมอสโดนเหลี่ยมเลยเด็ก
One friendly operator remaining. 15 seconds. Friendlies victorious. Hostiles eliminated.
เอ้ามีตัวไปโดน EDD ด้วยเหรอ <laughs> มีตัวไปโดน EDD ด้วยเหรอเฮ้ยเฟี้ยวว่ะ
รออะไร
เฮ้ย เฮ้ย
<laughs>
คาเวล่าล่วงปะสวย
ปตีนลงตีน
พี่ไปโคบ yellow ให้หน่อยดิ yellow น่าจะมา
ดูให้อยู่
เอ้า เอ้า มีฮิบานะ เอ้า อะไรวะ ไอ้เหี้ย นั่งตีตั้งนานฮิบานะแม่งมาตัวเดียว
The defuser is no longer in your possession.
โอ้ ยโอ้โห ลูกพี่เอ้ย
The defuser.
Sorry sorry sorry
โอ้ยลูกพี่ โอ้ยลูกพี่ ลูกพี่ทำผมร้องไห้เลยอะ สวย สวย ลูกพี่สวย
Tango in our way! First floor!
Set shield on the window.
เขาเห็นนะตัวเธอ
Must recover the defuser. One Op 4 remaining.
อือหือเมลูซี่ สวย
Op 4 neutralized. Mission successful.
พี่โก๊ตปิดได้สวยจัดอะ
Better position. Clear shield in position. Changing mags. Need a new position. Talon shield on the ground. Changing mags. Deployed shield on the window.
15 seconds left. 10 seconds left. 5 seconds remaining.
Deploying thermal.
Defuser is online and active. Op 4 last stop standing.
Reloading! Cover me!
Op 4 eliminated.
<gasps> หายใจไม่ออก <laughs> ที่เก็บไปสองป่ะ เก็บไปสองหรือสามตัวได้แหละสามน่าจะสามอะ ไม่รู้อะช็อตสุดท้ายคือแบบเท่จัดเลยอะสวยงามใช่ไหม นี่ผมแบบ ใจหายนะแต่เหมือนจะเล่นไม่ได้นะเพราะมีคนหลุดจากคนหนึ่งอะ จริง เดี๋ยว ผมต้องไปกินข้าวหิวข้าวไม่ไหวแล้ว <gasps> ได้สีทอง